คุณผู้ชมคะห้าเช้าเมาส์ใหญ่ในเบรกที่ สอง นี้เราจะมาเมาส์กันในคำว่ายีสต์คำที่เราคุ้นเคยกัน แต่วันนี้เราจะคุ้นเคยใกล้ชิดแล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาสอบถามจากผู้รู้กันเลยดีกว่าค่ะ
ก็คือนวัตกรรมที่ว่านี้นะคะคือการสกัดยีสต์ hydrolysate ชนิด low molecular weight นะคะซึ่งสายพันธุ์ที่ใช้เนี่ยคือเอ่อ
ค่ะ
Saccharomyces นะคะแล้วการสกัดเนี่ยคือเราใช้เทคนิคเฉพาะนะคะที่ได้รับสิทธิบัตรคุ้มครอง หรือว่า
ค่ะ
patent จากประเทศเกาหลีถึง สอง ฉบับ
อื
อ่าค่ะทำให้ผลที่ได้เนี่ยคือการควบคุมความอยากอาหารที่ระดับฮอร์โมนเลย
ม ค่ะ
ไม่ได้เป็นการกดประสาทแต่อย่างใด แต่ว่า
ค่ะ
ควบคุมที่ฮอร์โมนเกรลินกับอินซูลินนะคะผลที่ได้ก็คือเรื่องลดความอยากอาหารทำให้อิ่มเร็วขึ้น
ค่ะ
ลดการอยากกินจุกกินจิบ
ค่ะ อ
ค่ะ
อือหื
ื
อ
ม
เอ่อแล้วเราก็มีผลวิจัยทางคลินิกนะคะในในอาสาสมัครที่มีภาวะอ้วนเนี่ย
ค่ะ
พบว่าสามารถทำให้น้ำหนักลดลงนะคะเฉลี่ยได้ถึง สองจุดหก กิโลกรัม
โอ้
แล้วก็สัดส่วนเนี่ยลดลงได้ถึง สอง นิ้วใน สิบ สัปดาห์
ค่ะ
อ่าค่ะแล้วก็ เอ่อนอกจากเรื่องการควบคุมความอยากอาหารแล้วก็ทานจุบจิบนะคะยังช่วยคืนสมดุลการเผาผลาญ
อืมค่ะ
อาหารได้ด้วยแล้วก็ป้องกันภาวะโรคเบาหวานก็คือประโยชน์
ค่ะ
อุ้ย
เยอะมาก
อืมอืม
ฟังดูดีมากโอ้โห
โอ้โอ้ ลดความรู้สึกการอยากนำเข้าแถม
ค่ะนั่นแหละ